บีสองสวัสดีค่ะ มีใครคิดถึงบีสองไหมคะ วันนี้แม่กิ่งแวะมาหาบีสองค่ะ มาหาบีสองกับยายโชค นอนอ้อนแม่ บีสองนอนอ้อนแม่เหรอลูกโอ้อยากให้แม่ลูบตัวให้ใช่ไหม ให้แม่ลูบตัวให้เหรอลูก อ้อนค่ะเห็นแม่มาทีไรก็จะอ้อนทุกที เกือกกิ้งแบบนี้ค่ะเกือกกิ้งอ้อนแม่ อุ้ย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  วาย มีความสุขเหรอลูกหืบีสองอยู่คนเดียวมีความสุข บีสองน้องเป็นแมวชอบอยู่โดดเดี่ยวนะคะ น้องไม่ได้เป็นแมวที่ชอบอยู่กับแมวเยอะๆน้องจะมีโลกส่วนตัวของน้องเวลาน้องอยู่อย่างนี้น้องมีความสุขค่ะ บางท่านอาจจะเห็นว่า บีสองเขาอยู่คนเดียวแล้วเขาจะเหงาไหมไม่ค่ะ เท่าที่ดูเนี่ยน้องมีความสุขมากกว่าอยู่กับแมวเยอะๆ ดูเขาดูเขา น่ารักน่าเอ็นดูจริงๆเด็กคนนี้ฮะ อืม แม่เกาคางให้แม่เกาคางให้ แม่เกาคางให้ วันนี้เป็นวันแมวโลกใช่ไหม วันนี้เป็นวันแมวโลก แม่กอดลูกๆตระกูลทองเสร็จแล้วมากอดบีสองต่อนะ นะลูกนะ กอดลูกๆตระกูลทองเสร็จมากอดบีสองต่อวัน วันกอดใช่ไหมลูกวันกอดแมวใช่ไหม นี่ค่ะ น่ารักมากมาย น้องอยู่คนเดียวได้ทั้งบ้านค่ะ เพราะว่าน้องไม่ได้อยู่แต่โซนนี้นะคะอันนี้อันนี้คือน้องอยู่ อยู่ห้องเก่าที่แม่เกียงเคยอยู่ ที่ลูกๆของแม่เกียงเคยอยู่ค่ะห้องทั้งห้องเป็นของ บีสองหมดเลยแล้วก็ในบ้านด้วย เพราะว่าน้องครีมเขาจะไม่ได้ปิดประตูเขาจะเปิดประตูให้น้องเข้าออกได้ทั้งในบ้านแล้วก็ห้องนี้ค่ะ น้องก็จะนั่งเล่นนอนเล่น นะลูกนะ เกือกกิ้งเวลาอย่างนี้ก็จะเกือกกิ้งค่ะอ้อนขี้อ้อนสาวขี้อ้อน โชค ยายโชคสวัสดีก่อนลูก ยายโชคยายโชคสวัสดีค่ะก่อน นอนกืดเลยยายโชคเนี่ยฮะ เอ้า ทำไมนอนทำงั้นน่ะ หืม หืมทำไมนอนทำอย่างนั้น ยายโชคของเราค่ะ ทั้งบ้านเป็นของเขา ทั้งบ้านเป็นของเขาค่ะ ยายนอนเอกเขนก นอนเอกเขนกสบายใจใช่ไหม ฮะ ฮะลูก นอนกระดิกหางนอนกระดิกหาง บอกแม่อย่ากวน มี เอฟ ซี คิดถึงยายโชคอะลูก เอฟ ซี คิดถึงยายโชคนะ อืมอืมอืมสวัสดีสวัสดี เอฟ ซี ใช่ไหมท่าเนี้ย ฮะ ท่านี้สวัสดี เอฟ ซี ใช่ไหมลูก นอนเหมือนจะง่วงค่ะ เหมือนจะง่วง เอาไง หืม นอนค่ะน่าจะเป็นเวลานอนของเขายายโชค เลยไม่คึกคักเลย แม่กิ่งเอาขนมที่เอามาจากของ เอามาจากที่บ้านให้บีสองกินค่ะ ขนมเป็นเส้นๆที่เด็กตระกูลทองชอบกิน บีสองก็ชอบใช่ไหมลูกหืม เด็กๆตระกูลทองก็ชอบกินค่ะ เอามาให้บีสอง บีสองก็ชอบกินเหมือนกัน อร่อยใช่ไหมเอาอีกไหม เอาอีกไหมลูก เดี๋ยวแม่ไปเอามาให้อีกนะ แม่ไปเอามาให้กินอีกค่ะ ดูเขากินอร่อยอร่อยมากแม่กิ่งก็เลย ต้องเอามาให้กินอีกรอบ กินอย่างมีความสุขกินอย่างอร่อยใช่ไหม พอดีวันนี้พี่ครีมไม่อยู่ พี่ครีมไปงานบวชนะลูกนะเดี๋ยวพี่ครีมก็กลับมา แม่กิ่งเลยมาดูน้องค่ะ ค่อยๆกินลูกไม่มีใครแย่งนะ อ่า